คนขับไม่ได้ล้างคนล้างไม่ได้ขับ
ต่อไปเดี๋ยวคนล้างจะได้ขับแล้วครับ
คนล้างจะได้ขับแล้ว
ครับ คนขับไม่ได้ล้างนี่รู้สึกว่า
เดี๋ยวแซม เดี๋ยวให้แม็กไอ้แม็กลองขับจาก น้อยปะแม็ก
โอ้ยขับไปแล้วแม่
เขาไปครับยุ่งเลย
เป็นหรือเปล่า
ไปแล้ว
ขับพอกำกานี่
เดี๋ยว เอาคน คนล้างมาขับ
<laughs>
อีครับข้อกำกาเท่านั้น
แทนแล้ว
ข้อกำกาอีดีเดี๋ยว
ฮัดเรื่อยๆมันก็เป็นแม็ก
มือมือมันว่าท่านไปเป็นไหน
เห็นปะ
แม่นครับ
เห็นสมองมันบ่ไป
ผมบอกมันไปอยู่แต่มือมันบ่ไป
เห็นปะ
สมองมันไปกับบ่
เอา ให้มันมีระดับเนี่ยดี
ล้างล้างครั้งยิ่งใหญ่ ฝนเริ่มมาแล้วครับ
หลังแข่งคน
ล้างเสร็จฝนก็มาแซม แซมล้างเสร็จเอาเทรลเลอร์จอดฟังนี่เลยปะ
จอจออะไรบ่บ่ฮู้กัน
เข้าได้ปะ
ลองเบิ่ง
อันนี้
เนี่ยว่าแคบแต่ว่าเทรลเลอร์เข้าตรงนี้ได้ปะ
ได้ครับคันไฟคัน
เห็นปะ
ไม่นั่นไฟเขานี่
เห็นปะ แล้วเอาไมคโครจอดตรงเนี้ย
คนขับไม่ได้ล้างคนล้างไม่ได้ขับ มันก็สิเบิดเท่านั้นแหละเนาะ
ใช้ไปล้างไปตรงไหนที่มัน สึกหรอเราก็เปลี่ยนมันก็อยู่กับเราได้นาน เฮ้ยเอา อันนี้ออกก่อนดิเอาอันนี้ออกดิ ไม่ไม่เอาไอ้ตัวนี้ออก สายถึงหรอวะ ไม่ถึงเลย เดี๋ยวลองฉีดดูก่อน ซื้อมายังไม่ได้ใช้เลย โอ้มันก็แรงอยู่ด้วยล่ะ โอ้ กระจายหมดเลยได้นี่ โอ้แบบนี้ดีเว้ย ใจเลยอ่ะ น่าน่าใช้อยู่ สีถลอก
ฉีดนั่นไม่ได้เดี๋ยวสีถลอก
เฮ้ยเปิดร้านอัดฉีดไป เปิดร้านอัดฉีดไมโครเนาะ คือแล้วเนาะ อันนี้ถ้าคิดเท่าไหร่แซมถ้าล้างทั้งคันเนี่ย
พันหนึ่งครับ
โอ้โห
พันหนึ่ง โอ้ย คุ้มบ่พันหนึ่งอ่ะทั้งจระบีทั้งอย่าง
อ๋อลูกค้าอยู่ได้เราอยู่ได้
ว่า
สบายใจ
<laughs>
พันหนึ่งครับ
พันหนึ่งอ่ะ ไอ้บางคันมาแบบ คลึกคละแบบ
วันหนึ่งรับ คันเดียว
วันวันละคันบ่ แปลว่าทำวันละพัน
โอ้ยวันละสองพันเลยเนาะหักคนละพัน
<laughs> เปลี่ยนใจเลย สองพันสองคน แต่ไม่เคยมีใครอัดฉีด ไอเปิดร้านอัดฉีดไมโครได้เนาะ
ย่างย่างย่าง เข้านี่แหละสาขาแรกนะ
ป้าเข้าไปเปิดป่ะ เข้าไปเปิดป่ะ
เข้าสาขาแรก
ปีหนึ่งเขาล้างทีเดียวเฮ็ดที่ไหนไปเจ๊งตายวะ
ตายแล้ว
จอดจักสี่สิบกว่าคันเนาะเรียงแถวกันนะ
เว้ยกูจะล้างเบิด
มือนึงว่าจะเหลียวอยู่เครื่องมือ
ใกล้ฤดูกาลที่จะจอดยาวแล้วครับ เพราะว่าหน้าฝนมาแล้ว โซนอำเภอบ้านกรวดหน้าฝนมาก็จอดกันแล้วครับ ไม่มีที่ขุดนอกจาก ไปทำชั่วโมงเล็กๆน้อยๆ ก็เราออกมาก็ไม่ค่อยได้หยุดนะ
โอ้ฉีดแรงไม่ได้สีถลอก
สีถลอกเลยป่ะ
ผมฝุ่งออกเลยบางนุ่ม
เห็นป่ะเออเป็นยังดอก ให้มันถลอกไป สีโป้ป่ะ
สีโป๊ะถลอกหมด
เอ๊ะแม็ก ฉีดฉีดแล้วก็หมุนตัวนี้ออกด้วยข้างในเผื่อมันมีพวกฝุ่นพวกอะไร เออนั่นแหละ ฉีดฉีดฉีดแล้วก็หมุนออกมันมีพวกฝุ่นอยู่ข้างในนั่นแหละ ขี้โคลนอะไรนี่แหละไปเอาไอ้ไอ้นั้นมาหมุนออกเลย ไม่ฉีดก่อนให้มันสะอาดก่อน ต้องล้างข้างในนี้ด้วย แต่ตั้งแต่เอามาไม่เคยถอดเลยนี่ ให้มันตรงก่อนอัดฉีดเลย ฉีดให้มันเอา แล้วก็ไปเอา ไปแจมา มาขันออก มันน่าจะมีโคลนอยู่ข้างในเต็มเลยนะ เออแหละ เบอร์อะไรเบอร์สิบสี่ป่ะ อ่ะเอากุญแจมาไป เบอร์สิบสี่นี่แหละมั้ง เอาสิบเจ็ดป่ะ นี่อยู่ฝั่งนี้อยู่อยู่ในรังเลย เดี๋ยวเปิดออกดูก่อน